ไปแล้วสุพรรษาจะรีบไปไหนครับ
ฮีโร่
จะรีบไปไหนสุพรรษาน่ะ ฮะ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อไปหาคุณแม่ ไปหาทำไมครับคุณแม่นี่
ไปดูคุณแม่ตากข้าว
โอ้ควานเด่น
ครับ
โอ้ ควานเด่นไปไหนมาครับนี่ไปไหน
เมื่อกี้เบรกรถกระทันหันเลยล่มเลย
ขี่รถล้ม
ก็มานี่แหละครับ
ไปไงมาไงครับไปยังไง
ไปเกี่ยวข้าวมาครับรถเกี่ยว
เราจะมานี่มายังไง
ก็มาแบบว่าที่เท่าแก่ก็ ครับผม ที่คิดถึงเท่าแก่นะครับ
โอ้อะไรคิดถึง
ครับ คิดถึงทุกคนแหละครับที่อยู่บ้าน20หลังนะครับ
จะมาทำงานด้วย
ครับ
หยุดกินเหล้าหรือยัง
ก็กินหน่อยหนึ่งครับผมพูดตามตรงของลูกผู้ชายครับ
โอ้เดี๋ยวหยุดกินเหล้าก่อนค่อยมาเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไรหยุดกินเหล้าค่อยมาเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวส่งไปหน่อยเร็วส่งไปที่โรงพยาบาลช้างหน่อย ไป เอาไปส่งเลยเร็วไป เอารถออกเลย ไป เอาไปเลยเดินไปเลย
เบรก เมื่อกี้ได้ตกหลุม
โอ้ลาเลิงลาเลิง ลาเลิงเหรอสุพรรษา โอ้วิ่งลัดหน้าลัดหลังครับ ลาเลิง ลาเลิงลาเลิง สดชื่นแจ่มใส ลากล้อด้วย ไป จะไปหาคุณแม่เหรอคุณแม่เขา กำลังกรอกข้าวใส่กระสอบอยู่ ข้าวเปลือกนะครับอยู่ที่โรงพยาบาลช้างนะฮะ ทำไมไม่ใส่รองเท้าลูก
เจ็บขาค่ะ
ขาไปโดนอะไรอะ
เก้าอี้มันทับขา
อะไรนะ
เก้าอี้ทับขา
ทับแรงไหมไหนดูสิ
มันไม่แรงหรอก
ไหนดูบวมไหม
เอาไว้ก็ตรงนี้เฉย เอาเนี่ย
อ๋อ ใส่รองเท้าไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ได้อยู่แต่มันเดินแล้วมันเจ็บ
อ๋อเดี๋ยวจะเจ็บ อะไรสุพรรษาทำอะไรลูก ทำอะไรคะ ไปพี่ฟิล์มไปแล้ว อะไรนั่น ไม่ใช่ของเล่นนั่นนั่น เอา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  เอาสุพรรษาเอา เอาเอา เอา เอาสุพรรษาเอา เอา จะเล่นอะไรเนี่ยฮะ เอาเอา เอาแล้วไงเอา เอาสุพรรษา เอาเอาเอาปล่อยเล่นก่อนไปเล่นก่อนเอา เอา เอา เอาหนูเนี่ยเนาะชอบเล่นของอะไรอย่างงี้นี่ เอา เอา เอาเอา พี่ฟิล์มสนุกจังเลยพี่ฟิล์ม เออ เอา สาวน้อยดีใจเอา เอา เออเอาโอ้โอ้ โอ้ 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 คาบแล้ว คาบแล้ว โอ้ แตกหมดแล้วนะเนาะโอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปล่อยเล่นไปไม่เป็นไรแล้ว
ระวังรถนะด้าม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 า
มาค่ำแล้วเดี๋ยวเรารถไปก่อน ปล่อยน้องเรารถไปก่อน รถเยอะเหมือนกันนะสายนี่นี่ เอาเอาเอา เอา เอาทำอะไรเอา เออ <laughs> เบาๆ เออ เออเตะด้วยเออ เออโอ้โอ้ โอ้ เออ ความสุขของสุพรรษาครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ย เอา <laughs> เก็บมาเก็บมาเก็บมานี่เก็บมามาพี่ฟิล์ม มา มาฟิล์มมา เดี๋ยวน้องวิ่งมาตาม เออเออเออ ไม่ได้เดินแล้ววิ่งเอาเลยแล้วสุพรรษา เนี่ยเนี่ย อันนั้นมันไม่ออกแล้วนั่นน่ะ มีการจะงัดด้วย หางชี้โดเลย เออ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  เออเออ เออ โอ้เหยียบเท้าพี่ฟิล์มเด้อ พี่ฟิล์มจะพาหนูไปไหน เออเออ เออเออ ว้าว้า ว้า เร็วเร็ว ไป รถแถวนี้รู้อยู่อ่ะไป รถคุณหมอ ว่างว่าง เบาเบาเบา ว้าย ทำไมเล่นแรงจัง แสงตะวันยามเย็นครับผม ลาเริงครับมีความสุขเจอพี่ฟิล์ม เป็นไงได้เจอน้องแล้วเป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะ
มีกำลังเรียนเลยใช่ไหม
ค่ะ
มีกำลังเรียนไหม
ค่ะ
มาทางนี้สุพรรษามาเร็ว มา มา ลัดลัดลัด วันนี้ได้เที่ยวเล่นนะครับสุพรรษาโอ้โห มีความสุขมากเลยนะครับ แพนด้าก็มา อุ้มแพนด้าหน่อยละ เดินเหนื่อย ไปอีกแล้ว วิ่งก่อนเลย วิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลย สนุกไหมหนูสา สนุกไหมคะคนสวย เดี๋ยวตูดเขาเดินไปก่อนเลย สนุกไหมคนสวย สนุกไหมฮะ
ระวังนะคะ
เดินดีๆลูกเดินดีๆ เดินดีๆลูกเดินดีๆ สาวน้อยจอมแก่น วิ่งวิ่ง ไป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  ว่าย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  ว่าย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  ว่าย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  พี่ฟิล์มรอด้วย โอ้สุพรรษามาเที่ยวเล่นนะครับวันนี้นะครับผม น่ารักมากเลย โอเคอ้าว เดี๋ยวเล่นกันแค่นี้แหละลูก อ่ะ เล่นกันแค่นี้แหละอ้าวจอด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  นู่นไปหาพี่ฟิล์มนู่น
มานี่มา
ไปหาพี่ฟิล์มไปหาพี่ฟิล์ม เออ ลากเสียงยาวเลย นู่นไปหาพี่ฟิล์มหาพี่ฟิล์ม ฮ่าฮ่าฮ่า เอาโอเคเอาปิดคลิปได้เลย
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Family สีไทยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย